เข้ารอบในกลุ่มนี้ก็ได้ มาชมการแข่งขันในคนที่สองครับนักกีฬาคนที่สอง สันหทัย หิรัญสถิตครับจากโรงเรียนโยธินบูรณะเจ้าภาพครับ
ท่ารำชื่อว่าเฮียนโชดังนะครับ เป็นท่าของสำนักโชโตกัน
อ่ะอย่างนี้เรียกว่าลืมท่านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อาจโดนหักคะแนนครับ อันนี้ ถามว่าเสียหายไหมเสียหายมากอยู่ครับ เมื่อกี้จังหวะที่ผิดพลาดจังหวะ
ครับ อาจจะเป็นเพราะเธอเกรงนะฮะในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านด้วย
ใช่ครับ ใช่ อย่างผมพูดครับแข่งท่ารำแข่งกับตนเองครับสิ่งสำคัญก็คือต้องมีสมาธิสูงมากนะครับ ถ้าหลุดสมาธิไปก็อาจจะทำให้รำผิดพลาดได้ครับ
จบลงไปนะครับโอ้โห จากโยธินบูรณะครับ สันหทัย หิรัญสถิตครับ
ความจริงเราก็มีนักกีฬารุ่นพี่ที่เป็นท่ารำทีมชาติของเราเนี่ยรำเก่งๆหลายคนนะครับ ที่รำท่ารำได้สวยงาม
เนี่ยครับเป็นจังหวะที่เธอผิดพลาดเมื่อสักครู่
ใช่ใช่ครับ วันนี้ก็มาด้วยนะครับ นักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมที่เป็นตัวท่ารำของเรานะครับ ชื่อน้องมนสิชานะครับ สกุลรัตนธารานะครับ
อืม
หรือน้องน้ำผึ้งนะครับ ดูดีกีก็ระดับแรงกิ้งโลกได้เลยครับ
เอาละครับคะแนนของสันหทัยออกมาแล้วครับได้ สิบเก้าจุดหนึ่งหก